ถ้าอยากหลับดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับ แนะนำให้อ่านหนังสือเล่มนี้เลยครับ สวัสดีครับเซนเซแป๊ะเพจสรุปให้ channel สรุปให้นะครับ วันนี้ก็พามาบรรยากาศสบายๆนะครับ วันนี้พาลูกๆ แล้วก็ภรรยามาทานข้าว ร้านอาหารแถวแถวตีนสะพานเจษฎานะ จริงๆก็อยู่แถวนี้มาสักพักนะครับ แต่ก็ไม่เคยมีโอกาสได้แวะมา ร้านนี้ดูบรรยากาศดีมากเลยครับ ก็ด้านหลังนี้ก็เป็นเรือนไทยที่เขาอนุรักษ์เอาไว้เนาะร้านอาหารก็อยู่ตรงนี้แหละครับ รีวิวให้เขาหน่อยหนึ่งแล้วก็ข้างหลังผมก็จะมีสวน ซึ่งก็เดินได้ชิวๆนะครับ ร้านนี้ได้รับเป็นมิชลินสตาร์ด้วยนะ หลายปีเลยทีเดียว เมื่อกี้ที่ผมดูก็เห็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เลยนะครับทีนี้กลับมาคุยกันที่เนื้อหาของเจ้าหนังสือเล่มนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนปกนะ ผมเพิ่งจะได้รับหนังสือมาจากทางสำนักพิมพ์ ก็ขอบคุณทางสำนักพิมพ์ด้วยนะครับ ก็ทำให้นึกถึงตอนที่สรุปหนังสือเล่มนี้ แล้วก็เป็นหนึ่งในหัวข้อยอดฮิตที่ผมเอาไปใช้ในการบรรยายด้วย เพราะว่าคิดคล้ายๆผมไหมอะว่าวันพรุ่งนี้ที่ดีอะเริ่มจากคืนนี้ที่คุณนอนดี เออถ้าใครที่เลขสี่ เหมือนผมแล้วนะครับ คุณก็จะรู้เลยว่าการนอนไม่พอเนี่ย โอ้โห มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเนาะสมัยหนุ่มๆอายุ ยี่สิบ นิดๆนอนวันละ สองสาม ชั่วโมงอะไรมันไม่เคยเป็นประเด็นครับ แต่พอขึ้นเลขสาม หรือว่าขึ้นเลขสี่การนอนไม่พอนี่คือเป็นปัญหาระดับชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะที่คนเขียนเนี่ยเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการ เอ่อเขาเรียกการนอนไม่ได้นอนเก่งเหมือนโนบิตะนะแต่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีหรือหลักการการนอนให้มีประสิทธิภาพ คนเขียนชื่อนายแพทย์นิชิโนะเซจินะครับซึ่งเขาก็อยู่ในสแตนฟอร์ดนี่แหละนะครับ จริงๆหนังสือเล่มนี้ อ่านง่ายครับ แล้วก็มีงานวิจัยนะปกล่าสุดนี้คือเขาทำราคาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบห้า บาท จำนวน หน้าก็ไม่ได้หนามากครับสองร้อยกว่าหน้า ซึ่งก็ผมก็คิดว่าอยู่ในวิสัยที่อ่านสบายๆนะทีนี้เรามาว่ากันดีกว่าสิ่งที่ผมชอบแล้วก็สิ่งที่ผมมักจะเอาไปบรรยายแล้วกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร อันดับแรกก่อนจริงๆเราต้องบอกว่าการนอนนะครับ มันมีสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือปริมาณของการนอนที่เหมาะสม ส่วนที่สองคือคุณภาพของการนอน เอาส่วนแรกก่อนแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าในยุคสมัยนี้เราพอทราบกันอยู่แล้วแหละว่านอนประมาณกี่ชั่วโมงถึงจะเหมาะสมนะครับถ้าอ้างอิงงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับคนเนี่ยจำเป็นจะต้องนอนให้ได้ประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมง ต่อวันนะครับอันนี้ถือว่าพอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถามว่าทุกคนต้องนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน ทุกคนหรือไม่นะครับคำตอบก็คือไม่ครับผมถ้าเราเอาสิบคนมายืนเรียงกันนะฮะจะมีหนึ่งคนนะครับหนึ่งคนที่เขาสามารถนอนต่ำกว่าเจ็ดหรือแปดชั่วโมงได้นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่พิเศษหน่อยก็คือไม่ต้องนอนเยอะครับนอนสี่ชั่วโมงก็อาจจะรู้สึกอิ่มแล้วก็มีนะผมเองก็ตอนสมัยเรียนก็เคยสงสัยเหมือนกันไม่รู้มีใครเคยสงสัยเหมือนผมไหมเวลาติวหนังสือสอบกันนะครับถ้าคุณอ่านหนังสือไม่ทันคุณก็จะอ่านแบบนอนแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงใช่ไหมแล้วคุณก็ไปสอบนะครับสภาพก็คือไม่ได้เรื่องนะครับวิชานั้น <laughs> เออแต่จะมีเพื่อนของคุณบางคนที่เขาก็นอนคล้ายๆคุณอ่ะก็คือติวพร้อมกัน สามสี่ ชั่วโมงทำไมตื่นมามาดูสดชื่นจังใช่ไหมครับคนกลุ่มนี้แหละครับก็คือหนึ่งในสิบนะทีนี้จะมีอีกกลุ่มนึงพิเศษเหมือนกันสิบคนเมื่อสักครู่มีหนึ่งคนที่นอนต่ำเจ็ดชั่วโมงแล้วโอเคใช่ไหมครับแต่ก็จะมีอีกหนึ่งคนครับที่ ต้องเกินแปดนะฮะต้องเกินแปดถ้าไม่เกินแปดก็จะนอนไม่พอนะครับ สองคนสองกลุ่มนี้ครับก็จะเป็นพิเศษหน่อยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมกลุ่มหนึ่งคือนอนน้อยได้นะฮะในบรรดา คนที่เขาชอบเอามาอ้างอิงกันก็จะชอบพูดถึงนโปเลียนที่เป็นราชานะครับที่ไปตีเมืองสมัยก่อนเขาก็จะชอบมีความเชื่อเพราะมันไม่มีงานวิจัยนึกออกใช่ไหมครับเขาก็จะบอกว่าไอ้คนที่มันนอนเกินสี่ชั่วโมงเนี่ยขี้เกียจเขาก็จะชอบไปปลุกนักรบเขาไปปลุกทหารของเขามามารบนะครับซึ่งมันไม่พอ <laughs> พลังงานไม่ได้นะฮะส่วนอีกคนนึงนะครับคนที่ต้องเกินแปดชั่วโมงที่เขาชอบพูดถึงกันก็คือไอน์สไตน์นะครับไอน์สไตน์เป็นคนที่ต้องนอนเกิน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันนะครับก็เลยจะมีคนแซวว่าเอ้ยถ้าอยากฉลาดเหมือนไอน์สไตน์ให้นอนเยอะๆซึ่งจริงๆแล้วไม่เกี่ยวแต่อย่างใดนะครับดังนั้น ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรานอนกี่ชั่วโมงแล้วโอเคคำตอบก็คือเราก็ลองนอนบ่อยๆนั่นแหละครับเพราะว่าจริงๆแล้วการนอนมันคือหนึ่งในสามของชีวิตถูกต้องไหมครับถ้าเรานอนประมาณนึงอ่ะเราจะรู้เองโดยอัตโนมัติแหละครับว่าเอ้ยเราอะหกชั่วโมงพอเจ็ดชั่วโมงพอหรือว่าแปดชั่วโมงพอนะครับดังนั้นตรงนี้ก็คงไม่ต้องไปอ้างอิงงานวิจัยอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ทีนี้คำถามถัดมาก็คือแล้วเรื่องของ คุณภาพนะฮะมันเกี่ยวข้องอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนจะไปคุณภาพผมนึกออกเรื่องหนึ่งขออนุญาตเติมอีกนิดหนึ่งละกัน จริงๆเนี่ยครับจำนวนชั่วโมงมีผลยังไงนะฮะเขามีงานวิจัยที่บอกเลยว่าถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวอ่าไม่แน่ใจมีใครมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวบ้างไหมนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวลองสังเกตดูก่อนว่านอนพอไหมโอเคไหมอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าปริมาณการนอนมันต้องวัดกับแต่ละคนใช่ไหมครับ เขาไปทำงานวิจัยมานะเอาสุภาพสตรีชาวสหราชอาณาจักรนะครับน่าจะหลักหมื่นคนนะในงานวิจัยของหนังสือเล่มนี้เขาอ้างอิงไว้เขาบอกว่าถ้าเราเอาความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนชั่วโมงของการนอนนะครับไล่ไปเป็นแกน x นะฮะไล่ไปตั้งแต่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไปจนถึงสิบกว่าชั่วโมงนะครับแล้วเอามาเปรียบเทียบกับค่า บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ นะฮะก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวหารด้วยส่วนสูงที่หน่วยเป็นเมตรยกกำลังสองอ่ะก็เราไปพิมพ์คำว่า บี เอ็ม ไอ ก็ได้เนาะทีนี้เขาพบความสัมพันธ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าใครก็ตามที่นอนวันละประมาณเจ็ดแถวๆเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเนี่ยครับค่าเฉลี่ยของประชากรในกลุ่มนั้นจะมีน้ำหนักตัวหรือว่า บี เอ็ม ไอ ที่ค่อนข้างดีครับในขณะที่คนที่นอนน้อยๆนะฮะคนที่นอนน้อยๆนะครับ บี เอ็ม ไอ จะสูงแล้วก็คนที่นอนมากเกินไป บี เอ็ม ไอ ก็สูงเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยการนอนให้เหมาะสมนะครับมันช่วยให้คุณสุขภาพดีโดยอัตโนมัตินะงั้นเบื้องต้นเนี่ยครับถ้าน้ำหนักตัวเกินลองดูก่อนว่านอนพอหรือเปล่า ถัดไปครับเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของการนอนอืมทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของคุณภาพของการนอนเนี่ยครับหนังสือเล่มนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องของอ่ะหลับลึกกับหลับตื้นอ่ะผมว่าหลายๆคนเคยได้ยินอยู่แล้วนะครับคงไม่ได้ลงดีเทลอะไรมากมายทีนี้แน่นอนว่าในภาวะที่ร่างกายซ่อมแซมได้ดีสมองมีการ refresh หรือว่าแบบว่าชะล้างข้อมูลนะครับแล้วก็เสริมเรื่องภูมิต้านทานซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอเนี่ยครับ ตัว เก้าสิบนาทีแรกในหนังสือเล่มนี้บอกไว้เลยว่าสำคัญมาก ก็คือว่าช่วงที่ร่างกายได้ฟื้นฟูมากที่สุดสมองได้ reset มากที่สุดนะครับคือช่วงเก้าสิบนาทีแรกอ่ะสำคัญยังไงนะฮะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณอดนอนคือคุณรู้ว่ายังไงวันนี้คุณก็นอนไม่พอหรอกสิ่งที่คุณควรจะต้องโฟกัสคือพยายามทำให้เก้าสิบนาทีแรก ของการนอนครับ มันมีประสิทธิภาพได้มากที่สุด อันนี้คือหัวใจของการสร้างคุณภาพในการนอนนะครับทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยครับการนอนเราก็จะบอกว่าเรามีสองส่วนเนาะเรื่องของประสิทธิภาพในการนอนเราไม่นับจำนวนชั่วโมงแล้วนะฮะเราบอกว่าหลับได้กับหลับดีครับผมหลับได้กับหลับดีหลับได้คำอธิบายง่ายๆก็คือหัวถึงหมอนหลับไม่ใช่ว่านอนกลิ้งมาชั่วโมงแล้วก็ยังไม่หลับสักทีอ่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยหลับไม่ได้ใช่ไหมครับหลับดีก็คือหลับแล้วหลับลึกอืมทีนี้การจะหลับได้กับหลับดีเนี่ยเอาเท่าที่ผมจำได้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมอ่านมาน่าจะหลายปีแล้ว ก็คือหนึ่งพยายามทำให้อุณหภูมิแกนกับอุณหภูมิผิวกายนะครับมีส่วนต่างกันใกล้เคียงกันใช้คำนี้ดีกว่า อธิบายก่อนว่าอุณหภูมิแกนกับอุณหภูมิผิวกายต่างกันยังไงนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราจะมีการยิงวัดอุณหภูมิแตะเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับอันนี้อุณหภูมิผิวกายครับอืมแต่ว่าถ้าเกิดเราวัดตลอดก็คืออมปรอทหรือว่าสอดใต้รักแร้อันนั้นคืออุณหภูมิแกนมันจะต่างกันนิดหน่อยอ่ามันจะต่างกันนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าภาวะที่ทำให้เรารู้สึกง่วงคือภาวะที่อุณหภูมิสองอันนี้ ใกล้เคียงกันอ่ะทำยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีแต่เบื้องต้นหลักการก็คือเขาไปวิจัยมาแล้วนะครับว่าถ้าคุณสามารถทำให้อุณหภูมิสองอันนี้อยู่ในภาวะที่ใกล้เคียงกันได้ร่างกายจะรู้สึกง่วงนอนครับผมอืมโอเคเนาะอีกประเด็นหนึ่งก็คือทำยังไงให้หลับง่ายนะครับสิ่งแวดล้อมมีผล หลายๆคนผมไม่แน่ใจว่ามีประเด็นคล้ายผมหรือเปล่าก็คือถ้ามีแสงสว่างมากๆจะหลับไม่ลงอุณหภูมิร้อนมากเกินไปชื้นมากเกินไปหลับไม่ลงนะครับการที่เราจะทำให้เราหลับได้แล้วก็หลับดีไปด้วยพร้อมๆกันเนี่ยก็คือเนี่ยแหละครับเรื่องของอุณหภูมิร่างกายสองคือแสงสว่างครับผม อุณหภูมิร่างกาย ทำยังไงให้มันใกล้กัน หนังสือเนี่ยแนะนำไว้หลายวิธีเท่าที่ผมนึกออกเนี่ยครับมีสองวิธีด้วยกันวิธีที่หนึ่งคือแช่น้ำอุ่นครับผมแช่น้ำอุ่นประมาณสักสิบห้านาทีคุณก็จะสามารถทำให้อุณหภูมิร่างกายเนี่ยครับร้อนแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วแล้วทำให้สองอุณหภูมิเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วคุณก็จะง่วงนะครับนั่นเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ชาวญี่ปุ่นเขาก็ใช้กันนะก่อนที่เขาจะเข้านอนเขาก็มักจะแช่น้ำอุ่นกันด้วยนะแล้วก็เข้านอนนะครับก็ทำให้เขาหลับได้ลึกมากขึ้นส่วนเรื่องของแสงอ่ะผมว่าอันนี้หลายๆคนพอจะนึกภาพออกอยู่แล้วว่าถ้าเกิดคุณนอนในสภาวะที่มันสว่างเกินไปมันก็หลับยากถูกต้องไหมครับอ่ะอย่างนั้นเนี่ยในห้องก็ควรจะมั่นใจว่าผ้าม่านหรือว่าแสงไฟที่มาจากพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายอะครับมันควรจะ ไม่สว่างจนเกินไปนะครับ อ่ะทีนี้ผมนึกออกอีกเรื่องนึงก็คือ แล้วถ้าที่บ้านไม่มีอ่างล่ะทำยังไงนะครับก็ฝักบัวก็พอได้ครับฝักบัวที่เป็นน้ำร้อนก็พอได้แต่อีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีไม่แพ้กันเลยคือการแช่เท้าครับแช่เท้าด้วยน้ำอุ่นอืมสิบห้านาทีวิธีนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิร่างกายกับอุณหภูมิผิวกายนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันผมลองมาหมดแล้วแช่น้ำอุ่นแช่เท้าดีนะครับดีกว่าไม่แช่แน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ออกกำลังกายด้วยสักนิดหนึ่งก็จะช่วยได้นะรวมๆแล้วก็เป็นหนังสือที่ผมว่าดีมากๆนะครับมีทั้งงานวิจัยมีทั้งคำอธิบายมีทั้งเอ่อเขาเรียกว่า ตัวอย่างของคนที่นอนไม่หลับแล้วก็หลับได้ดีขึ้นนะก็เป็นอีกเล่มหนึ่งครับสำหรับท่านไหนที่นอนไม่หลับก็แนะนำนะครับสำนักพิมพ์ How to ราคาสองร้อยห้าสิบห้าบาทถ้าชอบคลิปประมาณนี้ฟังสบายๆดูวิวเพลินๆอย่างนี้นะฮะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ Channel สรุปให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับ